ข้าม
อ่ะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าลูกคุย
แสดงว่า มันต้นเล็กมันต้นไม่ใหญ่
ลูกคุยนะ ใหญ่มากนี่อาหารโปรดของชะนีกับลิงนะครับ นี่มันเหลือน่าจะมันไม่น่าจะอร่อยมากเพราะว่ามันเหลือชะนีเหลือลิง
ต้นจะปุ่ม
นะมันมีเป็นไม้เถา นะเป็นพวกวง Apocynaceae พวกมันจะมียางขาวๆนะเป็นคุยนะคนอีสานเรียกบักยาง นะคนใต้เรียกคุย คนภาคกลางเรียกคุย ข้างในมันจะเป็นสี นะวิธีกินก็คือแกะออกมา อย่างนี้เลย
โอ
นี่ นี่อ้าวนะวิธีกินนะครับ
้ โอ้
นะก็ มันจะมียางเรากินส่วนนี้เป็นส่วนเปลือกเราไม่กินนะครับ เราจะกินส่วนที่มันเป็น สีทองทองเนี่ยคือของอร่อยเลย นะ นี่ถ้ามันฉ่ำมาก ตรงนี้นะ นี่นะ หวานอมเปรี้ยว
ใช่
แต่ว่าเม็ดมันใหญ่อย่าไปกลืนนะ
ค่ะ
นะ
เอาไปพอได้ไหมคะ
ขายจริงหมีก็ชอบ ชิมดู